ตื่นมามื้อนี้แบบรับบทสาวหวานจ้า ต้องเดินเข้าสวนดอกไม้แต่เช้านะคะ ป้าขอให้แบ่งทานตะวันออกให้นะคะ เพราะว่าป้าสิเอาไปปลูกหน้าบ้านยาย แล้วบัดนี้ป๊อบก็เลยถือโอกาสที่จะมาจัดแต่งสวนดอกไม้ของป๊อบเนาะ เพราะว่ามันก็บานมา 2 เดือนกว่าแล้ว แล้วมันก็เลยถึงเวลาร่วงโรย แล้วมันก็แบบเนี่ย เริ่มกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะคะ เราก็เลยมาเก็บเมล็ดพันธุ์กัน มื้อนี้ก็ได้เป็นแบบเม็ดพันธุ์คอสมอสกับบานชื่นนะคะ เก็บในดอกไม้เสร็จป๊อบก็จะมาเอากุหลาบลงกระถางจ้า ที่จริงแม่ซื้อกระถางมาไว้ให้แต่โดนแล้ว แต่ว่าแบบบ่ได้เอาลงนะ เพราะว่าเมื่อกี้ติดรับปริญญานะคะ ก็มีดินปลูกกับแกลบค่ะ ป๊อบผสมแค่สองอย่างเลย แต่ว่าป๊อบสิเน้นใส่แกลบหลายจักหน่อยจ้า เพราะว่าดอกไม้เขามักดินโป่งเนาะ มื้อนี้ลงสองต้นจ้า มีสีขาวกับสีแดง แต่ว่าป๊อบบ่ฮู้ว่ามันชื่อพันธุ์อิหยัง เห็นมันงามก็ซื้อมาจ้า พอลงกระถางเสร็จก็ไปจัดให้เขาอยู่เป็นสัดเป็นส่วนอยู่กับหมู่กุหลาบเขานะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ ใส่ปุ๋ยให้เรียบร้อย เสร็จภารกิจเช้าแล้วค่ะ